One System is the key of passive income. การสร้างธุรกิจเครือข่ายให้เกิดรายได้แบบ Passive Income และให้เกิดความสำเร็จแบบ Passive Life คือเป้าหมายหลักในการขับเคลื่อนธุรกิจเครือข่ายของนักธุรกิจไอยรา รายได้แบบ Passive Income ที่มั่นคงและยั่งยืนในธุรกิจเครือข่าย เกิดจากองค์ประกอบหลักที่สำคัญ สี่ ประการ หนึ่ง พลังการบริโภคที่ต่อเนื่องของเครือข่ายผู้บริโภค สอง พลังผลตอบแทนการขยายของเครือข่ายนักธุรกิจ สาม พลังระบบการพัฒนานักธุรกิจมืออาชีพ สี่ พลังแห่งวิสัยทัศน์ไอยราแพลเน็ต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Passive Income ที่เกิดจากพลังระบบการพัฒนานักธุรกิจมืออาชีพ เครือข่ายนักธุรกิจของทุกคน เปรียบเสมือนทรัพย์สินที่มีค่า ที่เราต้องสร้างและพัฒนาเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินของตนเองให้มีคุณภาพ เพื่อส่งมอบคุณค่าสู่เครือข่ายผู้บริโภค ดังนั้นการมุ่งพัฒนาเครือข่ายนักธุรกิจในสังกัดตนเอง ให้มีคุณภาพ มีความเป็นมืออาชีพ คือจุดเริ่มต้น และเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างรายได้แบบ Passive Income ที่จะนำไปสู่ชีวิตไร้ขีดจำกัดแบบ Passive Life ที่ไอยราแพลเน็ตเราสร้างนักธุรกิจมืออาชีพ ด้วยสถาบันพัฒนานักธุรกิจไอยรา ไอยรา อะคาเดมี่ โดยมีระบบ One System ในการคัดสรร ปรับฐานความรู้ความเข้าใจธุรกิจเบื้องต้นของนักธุรกิจไอยรา รวมถึงขับเคลื่อนพลสู่สถาบันพัฒนานักธุรกิจไอยรา One System จึงเป็นจุดเริ่มต้นและส่วนพื้นฐานที่สำคัญของไอยรา อะคาเดมี่ One System เป็นระบบที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของผู้บริหารไอยราแพลเน็ตและคณะกรรมการสโมสรเงินล้าน เอ เอ็ม อาร์ ที ร่วมกันสร้างระบบการเรียนรู้และการปฏิบัติสร้างเครือข่ายธุรกิจ โดยมีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีศูนย์การเรียนรู้ที่มีมาตรฐานเดียวกันทั่วทั้งองค์กร ที่เชื่อมโยงไปสู่สถาบันพัฒนานักธุรกิจไอยรา อันเป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการองค์กรที่มีความเป็นเอกภาพและประสิทธิภาพสูงสุด บนพื้นฐานของจรรยาบรรณและวัฒนธรรมไอยราแพลเน็ต ดังนั้น One System จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาและการบริหารจัดการคน ให้มีความคิด รู้สึก ทำ ในแบบเดียวกัน และสามารถส่งต่อความรู้และการจัดการไปได้ทั่วโลก เพื่อให้นักธุรกิจไอยราในแต่ละทีม สามารถขับเคลื่อนไปได้จนเกิด Passive Income อย่างแท้จริง One System is the key of passive income. We care, we share, we grow.